มาที่อุทยานประวัติศาสตร์ สุโขทัย สุโขทัยเนี่ยนะครับแต่ก่อนนี้เราเรียกกันว่าเมืองเก่า ผมมาตั้งแต่ครั้งคุณนิคมมาเป็นผู้อำนวยการมาบุกเบิกที่นี่ ถนนหนทางก็ยังไม่ได้เรียบร้อยเหมือนอย่างในปัจจุบัน อะไรต่างๆนานาก็ยังปันปรักหักพังอยู่ มีร่องรอย อย่างของโบราณที่ถูกทอดทิ้ง จนกระทั่งคุณนิคมได้มาบุกเบิก แล้วก็ ทำให้ อุทยานแห่งนี้เป็นอุทยานประวัติศาสตร์เป็นมรดกโลก ผมมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง ศิลาจารึก เห็นว่าทางยูเนสโกว่ายังไงนะฮะ
เอ่อเอ่อในเรื่องศิลาจารึกหลักที่หนึ่งนะครับทางยูเนสโกได้
ฮะ
เอ่อได้ได้สถาปนานะครับได้เอ่อ
ยอมรับ
ได้ยอมรับนะฮะว่าเป็นเอ่อมรดกความทรงจำของโลกนะครับ ซึ่งเราเราทราบกันว่านะครับว่าเอ่อประดิษฐ์ตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามคำแหงนะครับผมเมื่อประมาณปี
ใช่
หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก นะครับปัจจุบันได้รับการยอมรับจากยูเนสโกนะครับว่าเป็น
ของแท้
เป็นของแท้นะครับของแท้ดั้งเดิมนะครับเป็น Memory of the World Register นะครับผม เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ครับ
ก็เป็นอันว่าหมดปัญหามีคนบอกว่าศิลาจารึกเนี่ยทำขึ้นเมื่อตอนรัชกาลที่สี่
ครับ
ซึ่งก็มีการถกเถียงกัน ในที่สุด ก็มีการพิสูจน์ จนกระทั่งได้ทราบว่าศิลาจารึกเนี่ยเป็นของเมื่อเจ็ดร้อยกว่าปีก่อน ก็เป็นอันว่าหมดไปเมื่อยูเนสโกก็รับก็ไม่มีทางที่จะไปถกเถียงอะไรกับยูเนสโก นี่เป็นสิ่งที่อุทยานประวัติศาสตร์เนี่ยได้จารึก ประวัติ ของเมืองสุโขทัยไว้ในศิลาจารึกนะ ในที่นี้ที่เราได้บูรณะขึ้นมามีหลายต่อหลายอย่างเลยครับ
ครับตั้งแต่
สถานที่ต่างๆ
สถานที่ต่างๆเนี่ยนะครับก็ตั้งแต่
อืม
อ้างท่านนิคมอีกนะครับตั้งแต่ท่านมาบุกเบิกตอนนั้นนะครับก็มีการพัฒนาพื้นที่นะครับมีการประกาศเขต
ใช่
โบราณสถานนะครับซึ่งว่าประกาศเขตอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยเนี่ยนับว่าเป็นการประกาศเขต ที่มีพื้นที่มากที่สุดในประเทศไทยนะครับในอุทยานประวัติศาสตร์นะครับคือประมาณ เจ็ดสิบตารางกิโลเมตรนะครับ
อืม
แต่ในพื้นที่ส่วนในเมืองเนี่ยนะครับส่วนในเมืองนี่ประมาณสามตารางกิโลเมตรนะครับผม มีโบราณสถานที่ล้อมรอบและก็อยู่ในเมืองเนี่ยรวมทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบสามแห่งนะครับในปัจจุบันนะครับ
เป็นร้อยเก้าสิบสามวัด
หนึ่งร้อยเก้าสิบสามวัดครับในโบราณสถาน
เออพระองค์ใหญ่อะ
เอ่อ เอ่อพระ
พระอาจารย์ตอนนี้ไม่ให้ขึ้นเขา
พระอาจนะครับ เอ่อก็ไม่ให้ขึ้นครับไม่ให้ขึ้นครับก็มีการ
แต่ก่อนเนี่ย
ครับ
เราได้ยินมาว่าคนสุโขทัยเนี่ยพระพูดได้ที่จริงมันมีทางแคบๆขึ้นไปอยู่บนหลังพระ ข้างบนเนี่ยก็มีหลังคาซึ่งตอนนี้ปรักหักพังไปหมดแล้ว คนก็ไปยืนอยู่ข้างหลังเขาสันนิษฐานว่าคงจะเป็นพระร่วง แล้วก็พูดออกมาเวลาคนเข้าไปกราบไหว้พระ ปรากฏว่าพระพูดได้ ก็เลย ลือกันไปเลยว่าพระร่วงนิวาจาสิทธิ์ เห็นไหมครับสมัยโบราณนี่เก่งมากนะครับ สามารถที่จะทำอะไรให้เป็นเหตุการณ์ที่ ให้คนเลื่อมใสศักดิ์สิทธิ์ได้